เอาไปใส่คอกงัวพี่น้องเนาะใกล้ใกล้ซะ บ่ได้แกะไปใส่ อ่าคอกงัวพี่น้องแล้วก็ ให้ใกล้ซะเพราะว่ามีข้าวปลายเนาะ แต่พี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้นะอากาศร้อนพี่น้องเอ้ยสงัดอิงติ่งอยู่เนาะ อ่ามา สวนมันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็ มาสวนมันเนาะมื้อเช้านี้เฮาก็ อ่า ไปขายมันพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่ากลับมาแล้วประมาณเที่ยง ทางบ่าวเผยก็ อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมา ถางหญ้ามันพี่น้องเลย ถางหญ้ามัน อ่าเฮาก็สิเกียมก้นอีกพี่น้องเนาะถางหญ้าเพิ่นก่อน เพราะว่าหญ้าเพิ่นหลายหกทั้ง หญ้าทั้งหุ่นไม้เนาะ มาคนเดียวพี่น้องเลย อ่าทั้ง แม่รุ่นเพิ่นอยู่เฮือนซักเครื่องมื้อนี้ ค่ำแล้วก็สิกลับเมื่อแล้วก็ไปนาเพิ่นต่อ มื้ออื่นก็มาใหม่มื้ออื่นก็มาลุยทางเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ทาง ก็ เลยกว้างแต่เฮาก็สิจูดแล้วก็ก้นไปนำบัดนี้ อ่าบ่อนเฮาก้นไปก็มันก็ เป็นแปลนแนวนึงแล้วก็สิ มาไว้ลำมันแน่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ สิมาสวนมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ออกไป ข้างนอกดอก อ่ามาลุยมันให้มันเบิดก่อน เพราะว่ามันก็มัน ต้องใช้เวลาเพื่อจะได้กลนหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่าเราต้อง ถางหญ้าถางหุ่นมันก่อน บ่แม่นว่าสิมากลนโลดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าค่อยกลนไป สองมื้อกลนแล้วก็ปั้นเนาะมื้อที่สามเป็นปั้นพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้อากาศร้อนมื้อนี้ มาทางไปข้างหันแล้วก็มื้อหน้าก็สิบักตัวนี้ลง ยันไม้ดอกมันตกใส่หัวพี่น้องเลยเนาะ มื้ออื่นอาจจะเอารถไถมามื้ออื่น มาแก่ฟืนนำแน่ เออ พอได้เมื่อจุอยู่ให้อยู่นะพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเลยคืออะไรไข่ย่อยว่า ทางหยามันเนาะ หลายเติบเลยผู้ เนี่ยเวลามาเฮ็ดน้ำพี่น้องเลย เมื่อวานนี่ก็มาหายมันเนาะ หายมันแล้วกับเช้านี่ไป ไปขายพี่น้องเลย ไล่พอได้ อ่าซื้อให้ลูกให้เต้าให้แหละพี่น้องเนาะแล้วก็ใช้จ่ายของครอบครัว อ่าบ่ลงบ่หลายปานใดหรอกพี่น้องเลยแต่ก็ อ่าพอได้ใช้อยู่เนาะ ใครกลัวเฮา บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะ อ่า เฮ็ดทานก็ได้อยู่แต่ว่าก็เรื่องไม้เนาะ นี่เฮาเฮ็ดมันนี่ก็ เอาก็ใครกลัวเฮา บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ปีนี้ก็จัก จะได้ปลูกชำใดแล้วพี่น้องเลย สวนนั่นก็มีแต่หญ้า คนแล้ว พัดแล้วก็จะได้ปลูกสวนนี่แหละก่อนเพราะว่ามันเป็นสวนใหม่แน่ตัวนั้นน่ะสวนเก่านะหญ้าขึ้นลายพี่น้องเอ้ยเฮากลัวหญ้าบ่ได้เนาะ อืม พักเซาเมื่อยก่อนทั้งบ่อนเผยก็แดดแห้งพี่น้องเอ้ย แดดแห้งแดดแห้ง ค่ามันช่วงนี้ก็ยังอ่าปีใหม่แล้วก็ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายัง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เนาะห้าสิบ หวังว่าเพิ่นสิขึ้นอีกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะฮอด ห้าพัน หกพัน นี่ก็โอ้ รถหนึ่งนี่ก็ยิ้มได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ถือว่าเกือบสิค่ำไปเลยพี่น้องเอ้ย มาลุยคนเดียวมื้อนี้ ก็สิถ่ายเป็นบางช็อตบางตอนพี่น้องเนาะเพราะว่า ความเผลอบ่ได้เอา อ่าแนวตั้งกล้องมาเนาะ ก็สิบ่เห็นตอนทางพี่น้องเลย เอาเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาวันนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเลย เพราะว่ามาแต่เว้นแน่มื้อนี้แล้วก็สิ เอาขี้แกบไปนา ว้าวพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็เฮ็ดไปได้ได้หลายแล้วเนาะผู้ ทางสูงกว่าบัดนี้เนาะ แถวนี้นะบัดยามฝนนะน้ำท่วมเลยพี่น้องเนาะ มันต่ำเด้ ต่ำแฮง ถ้าว่าถมดินก็ประมาณ หนึ่งประมาณสามรถ สามรถพี่น้องเอ้ยเนาะแต่นี่มันนูนอยู่บ่บ่เขาแทน อ่า นี่มันอังพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าน้ำไหลเฮาหัวแน่นี่มาแล้วมันอังอยู่แถวนี้น้ำ อะไรนี่ก็ อ่ารถหนึ่ง สามรถนะพี่น้องเอ้ยเนาะสามรถ อาจสิพออยู่ เพราะว่ายามฝนนั้นน้ำท่วมเบิดไหลแถวนี้ น้ำฮอดพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อพักกันเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ โอ้ น้องขี้แกบบ่ สบายดีบ่ลุงก่อนครับ
สบายดีป่ะดู
เออสบายดีก่อน นู่นดิ
สวัสดีป้าลุง
โอ้เฮ้ยใช้เพวาเลยค่ะ อืมย่อชัยย่อชัย เอาขี้แกบไปนะ พี่แหละพี่น้องกันแล้วเรารับน้ำ พี่แหละเรารับน้ำ อ่าเข้าประตูเฮือนเลย อ่า ถ้าว่าเฮาถมแถวนี้น่ะอาจสิบ่มา มันก็สิไหลไปตามคลองเด้อ แต่ว่าอันนี้น่ะ มันมันต่ำเพราะว่าทางเพิ่นมันสูงมาแล้ว มันก็เลยน้ำก็เลยไหลมาพี่เนาะ อันนี้ปากท่อครับพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักดังหนึ่งเท่าไหร่ เบิ่งเบิ่งบัดพอสิเยียนมา ได้บ่ เอาไปใจคอกงัวพี่น้องเนาะไปใกล้ซะ ไปไปไป ขาดไอ้ห่างก็เอาเนี่ย มันไปเลย ฮะ เดินปี ย่ออยากย่อ อยากย่อแท้ มีรางวัลให้ได้ เดี๋ยวขาดตรงนี้ บ่ได้แก็บไปใส่ อ่าคอกงัวพี่น้องแล้วก็ ให้ไก่ซะเพราะว่ามีข้าวปลายเนาะ มาลุงออกมา เรียบร้อยพี่น้องเนาะ หามเอ้ย เอาเอาเสื้อมันกระสอบพ่อแกมัดไม้แน่ เสื้อมามัด เอาเสื้อมันกระสอบพ่อแกมันมาน่ะ ใจเด้อ มามัดอีกแล้ว อีกแก็บอีกแก็บ เอาไปพอชิมัด แล้วกระสอบมา ไม่เลินน้ำพี่น้องเอ้ย ถ้าได้จักสามรถ ก็คือสิ โอเคพี่น้องอะเนาะ เสาร์นี่ก็พูดแหละมา แล้วกลมันก่อนจะแก้ไปพี่น้องเอ้ย แล้วกลมันจะแก้ไป โอ้ยเก็บเก็บมันดูได้เก็บมันไม่แน่แน่ ข้าวกับแม่ต้มปลาอยู่ มาสบาย มาสบายดีปะลุงก่อนเด้อ มาเอ้ย มาสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
เออมาจากไสมื้อนี้ เก็บไปหน้า
พ่อ พ่อสิบอกเจ้าเด้อ เจ้า เฮ็ดเวียกหลายเจ้าสิได้เงินแสนล้าน ทำคนบ่เฮ็ดเวียกหลายนั่น บ่คือเขาเป็นคนขอทาน
มาบางกล้องก่อน
อยากกินข้าว
เออถามแม่เด้อถามแม่อยู่
ทุนบ่นี่
อ๋อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฮ่า อยู่เพื่อนดิ
ว่า
เออ
ไปหน้าเด้
ไปหน้าบ่
นี่นะ
หาแม่ต้มปลาก่อนเนาะ โอ้โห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  มาแล้วมาแล้ว
ครับ
เออกินข้าวกันไปบ่เนี่ย
ข้าวจังไป
อ่า
บ่ได้ห่อ
ไม่เมื่อยแล้วเมียย่อปลาข้าวไม่กินไปนี่นะตั้มบักชิบด้วยนะ
ไปลูก ติบข้าวมาให้ได้ลูกเอ้ย
สบายดีก่อน
สบายดี
โอ้ ภาพมันอยากย้อนแสงนะพี่น้อง ต้มปลาไปขายมันมื้อนี้ซื้อปลามาต้ม
<laughs> สิปานินตัวนึง
อ่า
บ่ดินลูกกินข้าว กินข้าวไว้กินข้าวไว้
เอาพี่น้องเอ้ยพักกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บดี ฝีมือภรรยาเฮ็ดมื้อนี้ เหลือแต่ก้างเนาะ อีแล้ววะลูก อ่าแห่งกระตัวอยู่ แต่หน้าบ่บาดนี่
เลย
เออเอาไว้เอาซับนะ
เอาไว้
เออหาดูเอาไว้ไปอ่ะครับ เอาไว้ในตู้นี่
เอามาตรงนั้น
โอ้ไปไปบาดนี่เอ้ยแต่งเครื่องเด้อบาดนี้เด้อ ไปหน้าบืนก็มาอีกพี่น้องเอ้ยมาก็ไปให้คือเก่า
ถ้าไปเนาะ
เออ คำแล้วบาดนี้ไปตั้ง แค่ว่าก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใด กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนสวัสดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป้าลุง
เอออ้ายเด้
สบายดีป้าลุง
ไปไปไปหน้าบาดนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา ติดตามเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งนี่เด้อ
อ่าถ้ารอเบิ่งดินเพิ่นมาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังบ่เห็นเพิ่นแล่นมา ถ้าได้ มาใส่จักสามคันรถน่ะ อาจสิ อาจสิบ่ท่วมเนาะเพราะว่ายามฝนน่ะ มันเข้าฮอดประตูพี่ได้อพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เฮ้ย ถ้าทางแม่รุ่นเพิ่นมาเบิ่งน่ะเข้าประตูบ่
เอาไว้
เข้าประตูเลยพี่น้องเนาะ
เพื่อน ตัวสด
ลัดออกพี่เลยน้ำน่ะ
เพียงหัวเข่า
เพียงหัวเข่า
เอาถมมาได้ปีกายนี่ก็ได้รถเดียว
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางมันมันสูงเด้ นะเลินเฮามันต่ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ให้รถดินเพิ่นมาก่อนสิถามลองเบิ่งว่ารถเท่าไหร่ ได้จากสามรถนี่อาจสิพออยู่เนาะ สามรถพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยไปสบายดีเด้อทั้งแม่รุ่นเนาะ
สบายดี
เออภาพมันอยากย้อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมงงอยู่บ่
ไปไปนะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวขึ้นรถถ่าแล้วพู อืมลูกชายก็จะไปที่รถบ่นี่
ว่าก็ได้ยังไม่ได้แต่งงาน